นี่ครับนี่ตีศาลเราจนหมุนเบิดเลยนี่ว่าสิเอามาเฮ็ดให้เราแล้วล่ะนี่ แต่ไปเอาเครื่องมืออยู่
เดี๋ยวกับมีเดี๋ยวเราก็ไปลงโทษมันดอก
เดี๋ยวลงโทษเองดอกเนาะ
ตรงนี้มันจังไรมือมัน
เออ เบิ่งจังไรมาตีของเราจนหมุนแหย่ๆ
<laughs>
ตีของเราเบิดไป1แผ่น2 แผ่น 3แผ่น4แผ่น5แผ่น
นี่เด้ สารตาจัน ตาแซ่ยายมี ตาเซ่ตาเซ่
แผ่น นี่ครับนี่ซื้อศาลเพิ่น
นี่เด้ตาเซ่ยายนี
ทางผีตาจันศาลตัวผีตาจันครับ
อ๋อตาจัน
ตาจันเพิ่นบาทเลขที่เพิ่น35แล้วก็ทับ75ตัวผล18ครับ ขอพรเพิ่นด้วยนะครับเด้อมาจากกรุงเทพ ขอให้โชคให้หมานขอให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนเด้อ สำหรับตาเซยายมีตาจันหลักกิโลให้โชคแห่งนี้ นะครับก็ถือว่าให้โชคกับ FC ให้โชคกับคุณผู้ชมนะครับ ผู้ใดเบิ่งช่อง YouTube Khon Surin TV ก็ขอให้มีโชคขอให้มีชัยขอให้มันหมานขอให้รวยๆเฮงๆมาจากกรุงเทพพุ่นบ่ครับ
กรุงเทพแหละ ผ่านมาทั้งนี้ก็ ขอโศกขอลาบเลย ตาเสยายมีเนี่ย มีโศกไม่ลาบเพิ่นเนาะ
ตาเซยายมีตาจันเอิ้นชื่อตาจันนำแหน่ครับ
ตาจันเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นสิเครียดคือวังหันอีก
เดี๋ยวเป็นเสียดเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิเครียด
กันนั่นล่ะเนาะเป็นเพื่อนบ้านกัน
เป็นเพื่อนบ้านกัน
ตาเสยายมีตาจันเนาะ
ตาจัน
ครับ
ลูกหลานมาขอพรขอ
เดี๋ยวลูกหลานสิ
วัดรักษา
ขอโชคขอลาภนำ
ลูกหลานลูกหลานสิมา
ขอให้ได้โชคได้ลาภ โอ้ เพิ่นเอาไก่เงินไก่ทองมาตัวนี่มื้อนั้นนะ
โชคมีลาภที่ได้มานำมาถวายว่า เอาน้ำเปิดวันนี้บ่ครับ
ครับเปิดให้ถวายเพิ่นเลยครับ
ถวายเลยเนาะ
ครับถวายเพิ่นเลย
เดี๋ยวตัวนี้รับมือ
เพิ่นได้รับรู้
เด้อ ตาเสยายมี ตาจันเป็นของเรา มา ทำไรกันให้มัน นี่เด้อตายายเอ้ย
เออ
ไป มาหลับด้วย
จังได๋จังมาทุบหลังคาเรา เราสิบ่เปียกฝนบ่นี่
เนาะฝนตกมาเปียกตัวเนาะ
เออ
มีโชคไม่หลับก่อนยังไงเด้อปู่ตายายลูกหลานเสด็จกลับมาอยู่บ้าน
ให้ได้รางวัลที่หนึ่งสิได้กลับมาอยู่บ้านเนาะ
เด็กกลับมาอยู่
อยู่แต่กรุงเทพบ่ครับ
ที่กรุงเทพครับ
อ๋อ
ส่วนมากก็อยู่กรุงเทพครับ
อยู่แถวใดสมมุตินนท์บ่
อยู่บางซื่อครับแถวนนท์
บางซื่ออ๋อใกล้ๆนนท์ครับ
ครับ บ้านนี้บ้านนายมนี่ล่ะ
อ๋อครับ
อ่ะ
ถ้ามือใดใกล้ๆก็คนหลายหลาย
แม่นบ่
<laughs> มันก็มือเลขหลังจากเลขออกแน่เพิ่นก็ บ่ใครมากัน
ครับ แต่พุ่นแล้วเนาะใกล้ๆมือพุ่นละ
ใกล้ๆมือแหละครับคนสิหลาย
ว่าเที่ยง
คันถือก็เอาไก่บ่มาถวายเรา
ส่วนหลายเพิ่นถวายไก่ครับ
อืม
เพิ่นมักไก่
จ้ะ
มักกินลาบกินก้อยเหล้าโท
โอ้ย แล้วกันเลยลูกหลานสิมาถวายรถอ่ะ
อืม ลาบก้อย
ลาบก้อยเหล้าโทมักคัก
ของคนโบราณเนาะ
ของคนโบราณแม่นครับ
อืม
ปากใดมันจังไรมือจังไรครับ
แม่นครับมาเฮ็ดเราของเราจนหมุนเบิด
นี่เราบาทเดียวกันกับสมัยเลยบาทตาจันนะ35
ค่ะ
35
สลับกัน53กับ35
ไป
เดี๋ยวเบิ่งถูกกันนั่นถูกไปไข่อยู่
จุดธูปไว้อยู่บ่ครับ
ไอ้สูบใครมีอยู่บ่
อ๋อ
เรียกจุดไว้อยู่น่ะ
เสียง
นี่เด้จับไข่ก็ได้ตัวครับนี่จักสองตัวเอาตรงนั้นจักสามตัวไผจำไผมือแม่น
ไหน
<laughs>
เอาตัวนี้สองตัวบ่
ครับ คนเล่คนเล่คนเล่ เออนี่ต้องคนเล่จังซี่ล่ะครับ ขอ
กี่พันรอบนึงแล้ว
หา
โอ้หามาแล้วบัดนี้
หามาแล้ว
5 8
58โอ้ยเลขสมงามแท้
ก็เลยงามแท้
นี่มันต้องจังซี่ครับ
จังซี่บ่
อ่ะนี่ห้า
อืม
อ่ะนี่แปดเออนี่งาม
อืม
อ้าวเลขงามแฮงยะ
แฮง ครับ
อืมแปด
ผมมักได้งวดนี่58 57นี่
อืม
57 58นี่มักแฮงครับ
งาม งามเนาะ
งามครับเลขงวด
เอ้ยอันนี้สามโต้อันนี้สาม อันนี้
ทั้งพูดสามตัว
อันนี้ยังเนาะนี่
เห็นบ่ครับ
บ่มี
แม้มันลุบเบิดแล้วบ่ข้างนั้น
นั่นมาอันนี้หมดแล้วลบหมดแล้ว
มันหลบครับนี่เอาสามตัวในนี่ก็ได้
อ๋อลบไปแล้วตัวนี้ ไหน
คือหั
อันผิดติ
นผิดทางครับ
เอาสามตัวนี้หันเนาะ
แดงๆนั่นเด็กเก่ามาเก่ามา
นี่เอาสามตัวในนี่ครับ เก่ามากเหรอครับ เก่า โอ้ตัวหนังสือขึ้นหน่อยฮักแท้ เก่า
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เก่ามาแล้วครับ เก่ามาแล้วเหลืออีกสองโต้ครับ
นี่สองตัวอุ้ยคือแดดแต่บัดนี้
แดดแห้งเนาะ นี่เด้เพิ่นจับได้58แล้วเด้อพี่น้องจับได้58แล้วนะครับ เหลืออีก เลขสามโต้ที่เพิ่นจุด นะครับคุณผู้ชมหลังจากหวยออกก็ มีผู้คนนะครับที่มาขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดๆนะครับเพื่อจะ ได้โชคได้ลาภเนาะในต่องวดนะครับสำหรับคุณFC หรือว่าคุณผู้ชมที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับมาจับไข่ได้ก็หา8นะครับเดี๋ยว รออีกสักครู่ รออีกสักครู่ว่าสิได้ตัวใดอีก ตอนนี้เลข9ผ่านมาแล้วเลข9นะครับ เลขเก้าเดี๋ยวเหลือรอลุ้นอีก2ตัว ว่าสิเป็นตัวใด เลขใดล่ะครับ
บ่ทันลงอยู่จ้ะ
บ่ทันลงเห็นแต่เก้าบ่ครับ
แต่เก่าชัดเจนแต่เก่า
เก้าอ๋อ เดี๋ยวรออีกสองตัวครับ รออีกสองตัว เฮ้958ซะล่ะ
58ซะละเนาะ
<laughs> 95แล้วครับ เป็นเก้าเป็นหาครับ รออีกตัวหนึ่ง รออีกตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ชมว่าจะเป็นเลขอะไร ให้คนลูกเดินทางมาจากกรุงเทพ
นี่ลูกจับเร็วเร็วเร็วตาแล้วเอ็นดูเด็กหน่อยเร็ว
ตาเราแห่งมักเด็กหน่อย
อืม
จับลูกจับคนคนก่อนคนก่อน
คนคนคน
คนลูกคน จับมาสองตัวเด้อลูกเด้อ เอามาทีละอันเอา เป็นเจ็ดเป็นเจ็ดเอาว่างไว้หันก่อน
เอาอีก
เอาอีกตัวหนึ่งลูกอีกตัวหนึ่ง เป็นแปดเอ้าตัวเดียวกัน
ไก่กัน
เป็นเจ็ดเป็นแปด ตัวเดียวกันเถอะลูก78 78เดินทางมาจากกรุงเทพมาลูกมา โอ้สุดยอดสุดยอดจับใครได้78
บ่แปดกับเก่าแล้วข้างล่าง
เนี่ย มันสิตัวเดียวกันซะบนหนึ่งซะละล่ะนะ ว่าแปดกับเก้า
จิ้มตัวเด็ก
เด็กต่างกันเลยหลัง
บ่แปดกับเก้า โอ้ยอากาศเป็นเก่าแห้งอยู่ ครับ โอ้ยตรงกับเหล็กหาตรงกับเหล็กมากเลย
อยากจะมันอัด
ยันแต่อ่านก่อนแล้วเนาะ
เก่าอี
เก้าบ่ครับ
เก้า
959เลขหาบเลยครับ
นี่ค่ะ เก่าอีนี่แหละ
959
เก้า
เลขหาบเลขหาบ โอ้เลขทะเบียนรถก็งามเลยนั่น50ตามมาสู่งวดแล้วครับ
เก้า
50
เก้า
เก้าบ่ครับ
เก้า
959 959ครับ959ครับ
59เนาะ
โอ้ยเลขหาบงามแห้ง
9559เนาะ
ครับ 9559
จับไปมาก็58เนาะ
ครับ58คนหนึ่งก็เท่าไหร่57บ่
79 78
เออ78 959
เลขหาม
ดวงไฟดวงมัน
เลขหาบ ครับดวงไผดวงมันงาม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  เลขหาบเลขหาบ
ซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้59 58
ครับมันก็ไกลๆกันเนาะ ครับผมอ่ะเดินทางมาจากกรุงเทพ
หลังจากเลยร้านจับแล้วบัดนี้
ครับสาธุสาธุสาธุขอให้รวยรวยเฮงๆเด้อ นะครับที่เดินทางมาจาก กรุงเทพ แถวนนท์เนาะก็ขอให้โชคดีขอให้มั่นหมานขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกๆคนนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง นะครับร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุสาธุ ตาเซยมีตาจันจงดลบันดาลให้ พี่น้อง ที่มากราบไหว้สถานที่แห่งนี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นคิดเงินได้เงินคิดทองก็ได้ทอง นะครับขอให้สุขภาพแข็งแรง ถ้าจะไปสอบครูหรือว่าสอบข้าราชการตามที่หน่วยงานต่างๆก็ขอให้ สอบติดสอบได้ขอให้ลูกหลานจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุสาธุ สาธุสาธุ ก่อนได้รับก่อนใหญ่ๆเด้อตาจันตาเซจะมีเด้อ
จันเอ้ย
เออ
ขอถูกก็ให้ไปเก็บอยู่เงื่อนเสียงโศกเสียงลาบ
ครับ
ให้ได้โศกได้ลาบเด้อวันที่หนึ่ง
สาธุสาธุ
เดี๋ยววันที่หนึ่งดูก็วันที่ใดก็ได้เด้อสาธุ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ